สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติมา แก้วมรกต รหัสนักศึกษา หกหกสี่สามสามแปดศูนย์ศูนย์ห้า หลักสูตรสวัสดิการสังคมค่ะ
ดิฉันนางสาวพรพรรณ แก้วประไพ รหัสนักศึกษา หกหกสี่สามสามแปดศูนย์หนึ่งหนึ่ง หลักสูตรสวัสดิการสังคมค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวซัลมา
สวัสดีค่ะ
ปิยะตู รหัส หกหกสี่สามสามแปดศูนย์สี่สี่ หลักสูตรสวัสดิการสังคมค่ะ
ดิฉันนางสาวอัจรีย์ อังโชติพันธุ์ รหัสนักศึกษา หกหกสี่สามสามแปดศูนย์สามเจ็ด หลักสูตรสวัสดิการสังคมค่ะ
ความสามารถของ Netflix นะคะ Netflix เป็นบริการสตรีมมิ่งแบบต้องเป็นสมาชิก โดยสมาชิกสามารถรับชมซีรีส์และภาพยนตร์ในอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ นอกจากนี้นะคะยังสามารถดาวน์โหลดซีรีส์และภาพยนตร์ลงในอุปกรณ์ iOS Android แล้วรับชมได้โดยไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตค่ะ และประโยชน์ของ Netflix นะคะก็คือ เราสามารถรับชมภาพยนตร์หรือซีรีส์ได้ โดยไม่ต้องเดินทางไปโรงภาพยนตร์ เป็นความสะดวกสำหรับคนที่รักความสบายค่ะ ไม่ต้องออกเดินทางให้เสียเวลา ทั้งยังมีภาพยนตร์หรือซีรีส์หลากหลายเรื่อง หลายแนวให้รับชมกันด้วย และที่สำคัญไม่มีโฆษณามาให้กวนใจทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ วิธีการสมัคร Netflix แบบไม่มีบัตรเครดิตนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปที่ Netflix ใส่อีเมล จากนั้นกดปุ่มสมัครใช้งาน แล้วก็เลือกแพ็กเกจตามที่เราต้องการ ซึ่งสามารถเพิ่มหรือลดแพ็กเกจได้ทุกเมื่อ หรือสามารถยกเลิกการเป็นสมาชิกได้ทันทีค่ะ และขั้นตอนนี้นะคะ เราจะสร้างบัญชีโดยป้อนที่อยู่อีเมลและตั้งรหัสผ่านค่ะ ขั้นตอนการชำระเงินนะคะ ซึ่งจะมีให้เลือก สาม วิธีคือแบบชำระด้วยบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิต แล้วก็ชำระเป็นค่าบริการมือถือ เอ ไอ เอส ซึ่งจะเก็บค่าชำระในรอบบิลถัดไปตามรอบบิลปกติ สาม รหัสของขวัญ Netflix หาซื้อรหัสได้ตามร้านสะดวกซื้อเลยค่ะ หากใครที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์เครือข่าย เอ ไอ เอส นะคะ ก็สามารถใช้วิธีที่ สาม ได้ค่ะ ด้วยการซื้อรหัสที่ร้านสะดวกซื้อ จากนั้นก็นำโค้ดมากรอกเหมือนเติมเงินมือถือเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เข้ารับชมความบันเทิงได้เลยค่ะ แพ็กเกจ Netflix นะคะ ก็มีมาให้เราเลือก สี่ แพ็กเกจค่ะ ตั้งแต่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบเก้า สามร้อยสิบเก้า สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อเดือน ซึ่งแต่ละแพ็กเกจนะคะ ก็จะแตกต่างกันเล็กน้อย เริ่มจากแพ็กเกจหนึ่ง เก้าสิบเก้า บาทค่ะต่อเดือนสำหรับรับชมในมือถือนะคะ หรือแท็บเล็ตเพียงหนึ่งอุปกรณ์เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถดูได้ในคอมพิวเตอร์และทีวีค่ะ ต่อมาแพ็คพื้นฐาน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทต่อเดือน ที่สามารถรับชมได้ทุกอุปกรณ์ มือถือ แท็บเล็ต ทีวี หรือคอมพิวเตอร์ได้หมดค่ะ แต่สามารถล็อกอินได้แค่อุปกรณ์เดียวเท่านั้น ไม่สามารถล็อกอินซ้อนได้ ซึ่งแพ็คนะแพ็คจะดูเหมือนจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะคะ แต่เมื่อเทียบกับแพ็คถัดไป แพ็คมาตรฐานค่ะ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อเดือน สามารถรับชมได้ทุกอุปกรณ์ค่ะ มือถือ แท็บเล็ต ทีวี และคอมพิวเตอร์ได้หมดเลยค่ะ ล็อกอินพร้อมกันได้ สอง อุปกรณ์ นั่นก็หมายความว่าเราสามารถแชร์กับเพื่อนหรือคนอื่นได้ทำให้ราคาหาร สอง จะเหลือ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือนเท่านั้น อีกทั้งยังพิเศษขึ้นมาด้วยการที่เรารับชมภาพยนตร์ความชัดขึ้นอีกด้วย แล้วก็ต่อไปนะคะ แพ็คพรีเมียม สี่ร้อยสิบเก้า บาทต่อเดือน แพ็คพรีเมียมนะคะ ก็จะสุดจาก Netflix ที่สามารถดูพร้อมกันได้ สี่ หน้าจอกันเลยทีเดียวพร้อมกัน ใช้ได้ใช้ได้ทุกอุปกรณ์เลยค่ะ อีกทั้งนะคะ ชาวแก๊งที่แชร์กันได้ถึง สี่ คนค่ะ ราคาหารแล้วก็จะเหลือร้อยนิดๆต่อเดือนเท่านั้นค่ะ